สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ นั่นคือ KN ยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยซึ่งเป็นหนึ่งในงานแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ยิ่งใหญ่ และทันสมัยที่สุด ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้งานนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงเทคโนโลยีทางการทหารเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าของประเทศไทย ในด้านความมั่นคง และความร่วมมือระหว่างประเทศ ด้วยถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับ KN ยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบหก กันก่อนดีกว่า KN ยี่สิบสี่ หรือที่รู้จักในชื่อเต็มว่า King S Navy ยี่สิบสี่ Exhibition สองพันยี่สิบหก เป็นงานแสดงนิทรรศการที่จัดโดยกองทัพเรือไทยร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคง และพันธมิตรจากทั่วโลก งานนี้มีเป้าหมายเพื่อแสดงศักยภาพของกองทัพไทย รวมถึงการนำเสนอนวัตกรรม และเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวงการทหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการป้องกันทางทะเลและความมั่นคงแห่งชาติงานนี้จะจัดขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งคาดว่าจะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และดึงดูดผู้เข้าร่วมจากทั้งในและต่างประเทศ ทำไมงานนี้ถึงสำคัญ เพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่มีชายฝั่งทะเลยาวนาน และมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคอาเซียนการรักษาความมั่นคงทางทะเล จึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้งาน KN ยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบหก จะเป็นเวทีที่ให้กองทัพเรือไทย ได้แสดงความพร้อมรวมถึงแลกเปลี่ยนความรู้และเทคโนโลยีกับประเทศพันธมิตรเช่นสหรัฐอเมริกาจีนญี่ปุ่น และประเทศในยุโรปนอกจากนี้ยังเป็นโอกาส ให้ประชาชนทั่วไปได้เห็นถึงความก้าวหน้าของกองทัพไทย และเข้าใจบทบาทของกองทัพในการปกป้องประเทศ ในงาน KN ยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบหก นี้ผู้เข้าร่วมจะได้พบกับอะไรบ้าง อย่างแรก เลยคือการแสดงยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ทันสมัย เช่น เรือรบเรือดำน้ำเครื่องบินรบ และระบบอาวุธป้องกันภัยทางอากาศ คาดว่ากองทัพเรือไทยจะนำเสนอเรือรบล่าสุด เช่น เรือฟริเกตชั้นใหม่ ที่ติดตั้งระบบขีปนาวุธ และเรดาร์ที่ล้ำสมัย รวมถึงอาจมีการสาธิตการทำงานของเรือดำน้ำที่เพิ่งเข้าประจำการ นอกจากนี้ยังมีโดรนทางทหาร และเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ใช้ในการตรวจจับและวิเคราะห์ภัยคุกคาม ซึ่งกำลังเป็นที่สนใจในวงการทหารทั่วโลก นอกจากยุทโธปกรณ์แล้วงานนี้ยังมีการจัดแสดงเทคโนโลยีด้านการสื่อสารและ Cyber Security เพราะในยุคนี้สงครามไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนามรบเท่านั้นสงครามไซเบอร์กลายเป็นภัยคุกคามที่สำคัญมากขึ้น เรื่อยๆประเทศไทยเองก็กำลังพัฒนาระบบป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ และงาน KN ยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบหก จะเป็นโอกาสให้เราได้เห็นความก้าวหน้าในด้านนี้เช่นระบบป้องกันข้อมูลและการสื่อสารที่ใช้ในกองทัพ อีกหนึ่งไฮไลท์ของงานคือการสาธิตการปฏิบัติการทางทหาร ผู้เข้าร่วมจะได้เห็นการจำลองสถานการณ์การรบทางทะเลการค้นหาและกู้ภัย ในทะเลรวมถึงการฝึกซ้อมการป้องกันชายฝั่ง ซึ่งทั้งหมดนี้จะแสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความสามารถของกองทัพเรือไทย นอกจากนี้ยังมีการจัดสัมมนาและการประชุมระหว่างผู้นำทางทหารจากหลายประเทศ เพื่อหารือเกี่ยวกับความท้าทายด้านความมั่นคงในภูมิภาค เช่น การละเมิดน่านน้ำการค้ามนุษย์ และการก่อการร้าย สำหรับประชาชนทั่วไปงาน KN ยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงงานสำหรับคนในวงการทหารเท่านั้น แต่ยังเปิดโอกาส ให้ทุกคนได้เข้ามาเรียนรู้และสัมผัสประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น เช่น การเยี่ยมชม เรือรบการทดลองใช้เครื่องจำลองการบิน หรือการเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ใช้ในกองทัพเด็กๆ และเยาวชน จะได้แรงบันดาลใจจากงานนี้ โดยเฉพาะคนที่สนใจอยากทำงานในกองทัพหรือในสายงานด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ เรามาพูดถึงความสำคัญของงานนี้ในแง่มุมของประเทศไทย กันบ้างประเทศไทย เป็นศูนย์กลางของอาเซียน และมีบทบาทสำคัญในการรักษา ถ้าพูดถึงสถานที่จัดงานคาดว่างาน KN ยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบหก จะจัดขึ้นที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นที่ตั้งของฐานทัพเรือสัตหีบทำเลนี้เหมาะสมมาก เพราะเป็นศูนย์กลางของกองทัพเรือไทย และมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันสำหรับการจัดงานขนาดใหญ่ ผู้เข้าร่วมจะได้สัมผัสกับบรรยากาศริมทะเลที่สวยงามของอ่าวไทย พร้อมกับเรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทของกองทัพเรือในการปกป้องน่านน้ำของเรา สำหรับคนที่สนใจเข้าร่วมงานนี้ควรเตรียมตัวอย่างไรบ้าง อันดับแรกอย่าลืมติดตามข่าวสาร จากกองทัพเรือไทย หรือเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของงาน KN ยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบหก เพราะจะมีข้อมูลเกี่ยวกับกำหนดการและวิธีการลงทะเบียนคาดว่างานนี้ จะมีทั้งส่วนที่เปิดให้ประชาชนทั่วไป เข้าชมฟรี และส่วนที่สงวนไว้สำหรับแขก วี ไอ พี หรือผู้ที่ลงทะเบียนล่วงหน้านอกจากนี้อย่าลืม เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสภาพอากาศ เพราะงานนี้อาจจัดในช่วงที่อากาศร้อนและชื้นแนะนำให้สวมเสื้อผ้าที่สบายและพกน้ำดื่มติดตัวไว้ ในแง่ของเทคโนโลยีที่เราจะได้เห็นในงานนี้หนึ่งในสิ่งที่น่าจับตามองคือการใช้ เอ ไอ และหุ่นยนต์ในกองทัพตัวอย่างเช่นโดรนใต้น้ำที่ใช้ในการสำรวจและตรวจจับวัตถุอันตราย หรือระบบ เอ ไอ ที่ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลจากเรดาร์และดาวเทียมเทคโนโลยีเหล่านี้ไม่เพียงแต่เพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติการทหารแต่ยังช่วยลดความเสี่ยงต่อชีวิตของทหารในภารกิจที่อันตราย นอกจากนี้งาน KN ยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบหก ยังเป็นโอกาสให้บริษัทเอกชน ทั้งในและต่างประเทศ ได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ของตัวเองเช่น บริษัทที่ผลิตอาวุธระบบสื่อสาร หรือเทคโนโลยีป้องกันภัย ซึ่งจะช่วยสร้างเครือข่ายธุรกิจและส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ในอนาคตประเทศไทย อาจกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตและพัฒนาเทคโนโลยี ทหารในภูมิภาคซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของชาติ สำหรับคนที่สนใจด้านประวัติศาสตร์งานนี้ยังมีการจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติของกองทัพเรือไทย ตั้งแต่สมัยอดีต จนถึงปัจจุบันผู้เข้าร่วมจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทของกองทัพเรือในการปกป้องเอกราชของชาติ รวมถึงภารกิจที่สำคัญในอดีต เช่นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางทะเลหรือการปกป้องผลประโยชน์ของชาติในน่านน้ำสากล สุดท้ายนี้งาน KN24 สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่งานแสดงอาวุธหรือเทคโนโลยีเท่านั้น แต่เป็นการแสดงถึงความแข็งแกร่ง และความมุ่งมั่นของประเทศไทย ในการรักษาความมั่นคง และสันติภาพ ในภูมิภาคเป็นโอกาสให้เราทุกคนได้เห็นถึงความก้าวหน้าของชาติ และเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ สนใจในงานด้านความมั่นคง และเทคโนโลยี ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอที่น่าสนใจในอนาคต ถ้าคุณมีคำถามหรืออยากให้เราพูดถึงหัวข้อไหนเพิ่มเติมเกี่ยวกับ KN24 สองพันยี่สิบหก หรือเรื่องอื่นๆ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ ในวิดีโอหน้าสวัสดี